วันนี้เรามาทดสอบกันนะครับว่า Auto Focus 50 1.4 เนี่ย Mark II และ Mark 1 มีความต่างกันยังไงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่โยนะครับจาก Camera Maker วันนี้นะครับอาจจะสงสัยว่าผมมาทำอะไรข้างนอกนะครับปกติเราจะเจอกันในสตูนะครับแต่วันนี้นะครับมีคำถามมากันหลายคนนะครับที่ถามว่า Samyang Auto Focus นะครับที่ออกมาล่าสุดเนี่ย Auto Focus 50 1.4 เนี่ย Mark II นะครับที่ออกมานะครับต่างยังไงกับ Mark 1 นะครับวันนี้เรามาทดสอบกันนะครับว่า Mark II และ Mark 1 มีความต่างกันยังไงครับ เพื่อนๆครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะมาเปรียบเทียบกันก็คือในเรื่องของความเบานะครับ Samyang Auto Focus 50 1.4 Mark II ตัวนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันหนักอยู่เท่าไหร่ ตัวนี้นะที่อยู่ในมือผมแค่ 420 กรัมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเปรียบเทียบเลนส์ที่เป็น 50 แล้วรูรับแสงกว้างๆอย่าง 50 1.4 หรือ 1.2 ในตลาดนะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ ถ้าเป็น Sony 50 1.2 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 778 กรัมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Zeiss 50 1.4 เนี่ยจะอยู่ที่ 778 กรัมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับ Samyang 420 กรัมตัวนี้ถือเรียกว่าเบากว่ากันเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Sigma Art นะครับ 50 1.4 เนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็น 880 กรัมเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ Sigma Art นะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับตัว Mark 1 นะครับสำหรับ 50 1.4 เนี่ย Mark 1 เนี่ยอยู่ที่ 585 กรัม ส่วน Mark II เนี่ยอยู่ 420 กรัม ก็ถือว่ายังเบามาก และถือว่าเบาที่สุดในบรรดา 50 1.4 ทั้งหมดในตลาดที่เราเช็คมานะครับ ถือว่าตัวนี้น่าใช้มากๆนะครับ ซึ่งผมมองดูว่าเมื่อใช้กับตัว body ที่เป็น A7 Series นะครับ ปรากฏว่าน้ำหนักมันเนี่ยอยู่ประมาณ 1 กิโลกว่าๆนะครับ เมื่อรวมกันแล้ว เพราะว่าตัว body มันอยู่ประมาณ 650 กรัมโดยประมาณ แต่ตัวนี้อีกประมาณ 410 ก็ตกประมาณ 1 กิโลนิดๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราไปขึ้นบน gimbal เนี่ยมันทำงานได้ดีมากๆนะครับ และน้ำหนักก็ยังถือว่ารับได้ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่แตกต่างไปเลยอย่างเห็นได้ชัดสำหรับตัว 50 1.4 นะครับที่เป็นเวอร์ชัน1 และตัวเวอร์ชัน2 นะครับก็คือตัววงแหวนโฟกัสครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นตัวเวอร์ชัน1เนี่ยโลหะวงแหวนเนี่ยเขาจะเซาะร่องเอาไว้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเวอร์ชัน2เนี่ยเขาจะเป็นยางพิมพ์ลายกันลื่นมานะครับ ในส่วนต่อมานะครับเพื่อนๆ ส่วนของตรงขอบสีนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน1เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นขอบสีเงินแล้วเซาะร่องด้านในนะครับ ซึ่งมันทำให้ดูเรียบหรูและดูเท่ขึ้นมากเลยครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับที่เพิ่มมาในส่วนของ Auto Focus 50 1.4 เวอร์ชัน2นะครับก็คือตัว Custom Switch ครับ และก็ตัว Focus Hold นั่นเองครับ ตัวนี้ เดิมทีเวอร์ชัน1 จะไม่มีเลยนะครับ แต่เวอร์ชัน2เนี่ยจะมี 2 ปุ่มนี้มาให้นะครับ เพื่อให้เราสามารถตั้งค่าการทำงานของวงแหวนได้ตามที่เราต้องการเลยครับ และส่วน Focus Hold นะครับ ก็เหมาะสำหรับงานวิดีโอมาก ๆ ครับ และที่สำคัญเลยนะเพื่อน ๆ ตัวนี้ผมมองว่ามัน work มาก ๆ เลยก็คือตัว Auto Focus 50 เวอร์ชัน2เนี่ยเขามี Weather Seal มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้มันกันน้ำนะครับ แล้วก็กันฝุ่นละอองได้ดีกว่าเวอร์ชัน1 เยอะมากพร้อมลุยไปทุกที่เลยครับ แต่ในส่วนของ Quality ของตัว Optic นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นตัวเวอร์ชัน2เนี่ยหน้าเลนส์เนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งหน้าเลนส์ของตัวเวอร์ชัน2เนี่ยจะอยู่ที่ 72 มิลนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน1เนี่ยมันจะอยู่ที่ 67 มิลเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเวอร์ชัน2เนี่ยมันจะรับแสงได้มากกว่า แล้วก็ดีกว่าตัวเวอร์ชัน1นั่นเองครับ ยิ่งในเรื่องของชิ้นเลนส์นะครับเพื่อนๆเขาปรับมาเยอะมาก เพราะว่าตัวเวอร์ชัน1เนี่ยมันมีชิ้นเลนส์แค่ 9 ชิ้นใน 8 กลุ่มเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของเวอร์ชัน2เนี่ยเขาจัดเต็มมาเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันครบรอบ 50 ปีของ Samyang เขาใส่ชิ้นเลนส์มาถึง 11 ชิ้นนะครับใน 8 กลุ่มด้วยกัน และแถมยังมีเลนส์พิเศษถึง 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ เพื่อเพิ่มความคมชัดนะครับ แล้วก็ให้ภาพเนี่ยมีคุณภาพที่สูงที่สุดนะครับ ต่อไปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทดสอบในส่วนของความเร็ว auto focus กันนะครับ เพราะเขาบอกว่าเจ้าตัว Samyang Auto Focus 50 มิล 1.4 เวอร์ชัน2 หรือที่เราเรียกกันว่า Mark II เนี่ยเขาบอกว่าปรับมอเตอร์ใหม่เพื่อนๆ มอเตอร์เนี่ยเขาทำให้มันทำงานได้เร็วกว่าเดิมนะครับ โฟกัสเร็วกว่าเดิม วิดีโอ smooth กว่าเดิม และอีกเรื่องนะครับเพื่อนๆ เลนส์ระยะ 50 เนี่ย ถ้าผมต้องการถ่ายครึ่งตัวเนี่ย ผมต้องห่างจากแบบอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดผมต้องการถ่ายเต็มตัว ผมต้องห่างแบบอยู่เท่าไหร่ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเลนส์ตัวนี้ด้วยความเป็น 50 มิล 1.4 เนี่ย โดยสเปคเขาแล้วนะครับ เขาสามารถเข้าใกล้แบบได้ใกล้สุดนะครับ อยู่ที่ 45 เซน เพราะนั้นมันถือว่าเข้าใกล้แบบได้ใกล้มากๆ แต่ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายให้เป็นครึ่งตัวนะครับ เราควรจะอยู่ห่างจากแบบอย่างน้อยประมาณ 2 เมตรนะครับ มันจะได้ครึ่งตัวที่กำลังสวยงามนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายเต็มตัวนะครับเราก็ถอยห่างจากแบบมาอยู่ประมาณ 3 เมตร โดยประมาณนะครับ ซึ่งอันนี้มันสามารถทำให้เราเก็บภาพเต็มตัวของแบบได้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เมื่อวานเราไปทดสอบกันมานะครับว่า เลนส์ auto focus นะครับของ Samyang 50 1.4 ตัวใหม่นะครับที่อยู่ข้างหน้าผมตัวนี้ครับการทดสอบภาคสนามเป็นยังไงนะครับ ผมมองว่าเพื่อนๆคงจะเห็นกันไปแล้วนะครับว่าผลทดสอบเป็นยังไงนะครับในเรื่องของความคมชัดนะครับในเรื่องของระบบ auto focus นะครับและปุ่มต่างๆที่เพิ่มการทำงานมามากขึ้น เมื่อเราเทียบกับตัวเวอร์ชัน1เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราลองใช้มานะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้ได้ดีกว่าเดิมนะครับคุณภาพปรับดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ optic นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากของเลนส์ 50 มิลนะครับเพราะว่าเลนส์ 50 มิลเนี่ยส่วนใหญ่เราถ่าย portrait เป็นหลักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องความคมชัดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องแบบคำนึงถึงเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพราะมันต้องการความคมชัดของดวงตา นะครับหรือว่าผิวต่างๆนะครับทีนี้เราก็สามารถตอบโจทย์ได้แล้วครับว่าเลนส์ตัวนี้มันสามารถทำงานได้ดีกว่าเวอร์ชัน1มากๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยด้วยสเปคต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Custom Switch นะครับหรือเรื่อง Focus Hold เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยสะดวกมากๆในการใช้งานวิดีโอนะครับรวมไปถึงการควบคุมผ่านวงแหวนนะครับผมไม่ต้องนั่งจำเลยว่าวงแหวนนี้เป็นวงแหวนอะไรวงแหวนข้างหน้าเป็นวงแหวนอะไรนะครับเพราะนั้นผมสามารถใช้วงแหวนเดียวได้เลยแล้วก็เลือกเลยว่าอยากจะให้มันปรับอะไรมันก็ถ่ายสนุกขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยและที่สำคัญนะ f1.4 ครับผมชอบมากเพราะมันถือว่าเป็น f1.4 ที่เบาที่สุดแล้วอย่างที่ผมบอกเลยเมื่อผมเทียบกับแต่ละแบรนด์ให้ดูนะครับถือว่าเบามากๆซึ่งมันถ่ายภาพแบบ portrait ได้สนุกอะครับผมเดินถ่ายธรรมดาเนี่ยผมไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะครับถือกล้องตัวหนึ่งบวกเลนส์ไปเนี่ยถ่ายแบบได้ทุกระยะนะครับถือว่าเป็นเลนส์ที่น่าใช้มากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเลนส์ Samyang Auto Focus นะครับ50 มิล 1.4 เวอร์ชัน2 หรือว่าที่เราเรียกว่า Mark II นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ Line ID นะครับ @cameramaker นะครับหรือว่าทิ้งคำถามกันไว้ก็ได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตามเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับก็กดติดตามไว้ได้นะครับเพราะว่าผมจะมีวิดีโอรีวิวออกมาเร็วๆนี้นะครับเมื่อเทียบ 50 กับตัวอื่นหรือเป็นเลนส์ตัวอื่นตัวไหนนะครับเพื่อนๆต้องลองติดตามชมกันนะครับอันนี้นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่อง Camera Maker ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ